สวัสดีค่ะ พวกเราก็มาจากโรงงาน Erawan crispy นะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอเป็น จิ้งหรีดกับดักแด้ทอดค่ะ
ครับครอบครัวเราได้สนใจในการเอาจิ้งหรีดกับดักแด้มาเป็นกระบวนการมาเปลี่ยนเป็นอาหารนะครับ โดยการแปรรูปอาหาร โดยผ่านกระบวนการ Innovation Technology ครับ เนี่ยกระบวนการนี้นะครับ จะรักษาคุณค่าโภชนาการไว้ทำให้มีวิตามิน B1 B2 และโปรตีนที่สูงนะครับ เป็นอาหารสำหรับคนยุคใหม่หรือว่า Future Food นะครับ
ค่ะ ราคานะคะก็จะตกอยู่ที่ห่อละ 35 บาท มีด้วยกัน4รสก็คือชีส บาร์บีคิว ปาปริก้า แล้วก็ต้มยำค่ะ นะคะ ช่องทางการติดต่อก็จะตามนี้เลย มี Facebook นะคะ ก็พิมพ์เลย Erawan crispy Line ก็ Line @Erawan crispy ค่ะ หรือจะเป็นเบอร์โทรก็ได้เบอร์ 0637575544 ค่ะ แล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งก็คือ Lazada กับ Shopee ก็พิมพ์ search ชื่อนี้ก็จะขึ้นเลยค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้ก็ฝากติดตามและช่วยกันอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ